รักกันรักกันวันละนิดเร็วรักกันวันละนิดวันละนิด รักกันทีละนิดทีละนิดอ่ะ
อย่าโยนไม่ใช่บอลนะลูกเนี่ย อย่าโยนนะเดี๋ยวโดนพี่เออให้พี่เล่นมั่งให้พี่เล่นบ้างลูก
ไม่เอาฝันฝัน
เอาดูดูสิปันปันทำไมขี้เหนียวลูกฮะ
เดี๋ยวแย่ง
ให้ให้ฝันฝันเล่นด้วย
รักรักกัน รักกันวันละนิดวันละนิด
อ้าวนานนานปันเต้นมั่งเอาเต้นลูกเต้น เต้น นี่แต่หนี ปันน่ะให้พี่เล่นมั่งลูก ให้พี่เล่นมั่งเลี้ยงพี่เล่น ให้พี่เล่นมั่งลูก ปันขี้เหนียวไม่ดี ไม่ดีลูกไม่ดี ฝันฝันวิ่งไปแล้ว
รักกันวันละนิดวันละนิดนะ รักกันทีละนิดทีละนิด